บรรยากาศตอนเช้าที่วัดป่านะ ตอนนี้ 6 โมง 45 หลวงพี่จะพามาเดินชมบรรยากาศ นี่เป็นบรรยากาศ อันนี้เพิ่งบิณฑบาตเสร็จ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวัดป่าชนบท หรือว่าวัดป่าบ้านนอกนั่นเอง นี่หลวงพี่ก็จะกลับไปที่กุฏินะ นู่นเลย หลังคาสี <coughs> ส้มๆ นู่นเลย ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยได้เดินดูเท่าไหร่หรอก มันรกนะ ตรงนี้มี นี่ก็จะเป็นเขตรั้ววัดแล้วเนาะ มันมีป่าแค่ในวัดเท่านั้นแหละ นอกวัดมันก็เป็นทุ่งหญ้า เป็นทุ่งนา เป็นอะไรหมดเนาะ ทุกวันนี้ป่ามันไม่ค่อยจะมีเลย ขนาดมันนอกแล้วเนี่ย นี่ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เว้นพื้นที่ไว้ให้ป่านะ วัดป่าจะได้มีป่าบ้าง พื้นที่มันน้อยมากเลย ที่เป็นป่า อันนั้นก็เป็นกุฏิของหลวงพี่ที่ใช้อยู่อาศัยนะ อันนี้เหมือนจะเป็นกุฏิร้าง ซึ่งก็น่าจะนานละ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปชมห้องน้ำครับ มันจะมีอีกเส้นหนึ่งอ่ะ ซึ่งเป็นมีกุฏิเจ้าอาวาสเก่า จะน่ากลัวกว่านี้ อันนี้ยังไม่สุดเขตนะ จะไม่ไปให้สุดเขตนะ นี่ก็จะเหลือพื้นที่ไปอีกประมาณ 200 เมตร ถ้าจะไปให้สุด นี่เลย นี่ก็จะเป็นทางเดินที่หลวงพี่ใช้เดินไปทำวัตรตอนเช้า ก็จบลงด้วยแค่นี้นะ เพราะว่าถึงกุฏิละ